สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นรถ ซี อาร์ เอฟ อ่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ ของผมเองนะครับ พอดีจะไปขี่บ้านไร่ในวันอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็เราได้น้ำมันเครื่องมาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Moto Technica นะครับ สี่ ที นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ นี่ครับ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ รถคันนี้ก็ใช้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเห็นในสนามแข่งตอนหลังๆนี้เขามาเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ส่งทีมแข่งด้วยนะครับ ก็เข้าอันดับตลอดเลยนะครับสำหรับ Mx Oil นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ อันดับแรกเลยก็ต้อง <coughs> ถอดน็อตแข้งล่างนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ พอดีกาดแข้งตัวเนี้ย กาดมันจะมีกาดกันแข้งของผมเนี่ย มันจะมีรูให้ให้ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับนี่ครับ มีตาแมวไว้ดูรูน้ำมันเครื่องเก่า จริงๆน้ำมันเครื่องเก่าก็ยังโอเคนะ ผมผมใช้น้ำมันเครื่อง Honda นะตัวเก่าอ่ะ Honda แบบขวดละร้อยกว่าบาทอ่ะ ถ้าขี่เป็นๆก็ก็ได้หลายทริปอยู่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้เป็น กึ่งเหมือนกันนะครับ เป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกึ่งสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ ราคาก็ประมาณ หน้าหน้าเพจสองร้อยเก้าสิบบาทนะ เนี่ยครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อนะครับ มีหน้าเพจนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ มีเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ลองติดต่อกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองถ่ายดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันเก่าออกก่อน นี่ครับ เอาเนี่ยเพียวๆเลย ถอดน็อตตัวล่างก่อน หลุดแล้ว ไม่รู้รูมันจะตรงหรือเปล่านะ มีรูนะครับ นี่เราก็เตรียมถาดไว้รองแค่นั้นครับ น้ำมันเครื่องล็อตที่แล้วผมขี่ไปประมาณ สามทริปนะครับ สองสามทริปนี่ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ออกแล้ว ของเก่าก็ยังยังโอเคอยู่นะ อืม วิรูพอดีเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ ผมจะมีรูอยู่ข้างใต้นะ มันอาจจะเลอะๆนิดหน่อยเดี๋ยวน้ำล้าง เนี่ยครับกันแข้งเขาจะทำรูไว้ให้ด้วย เราก็ไม่ต้องถอด เดี๋ยวรอให้มันหมดก่อน เดี๋ยวเราตั้งรถให้มันตรงนะครับให้มันออกไม่หมดกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอให้น้ำมันเครื่องมันหมดก่อน นี่ครับ จนมัน มันหมดแล้วครับรอมัน จนมันหยดสุดท้ายเลย นี่ครับจับรถให้มันตรงเนาะแล้วก็ รอให้มัน ออกให้หมดนะครับจากแข้งเครื่องเรานะครับ น้ำมันเครื่องหมดแล้ว เดี๋ยวใส่น็อตกลับไปอย่างเดิมนะครับ มองไม่เห็น <laughs> เห็นแล้ว นี่ครับ ได้แล้ว ขันพอตึงก็พอนะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ เปิดฝานะครับเตรียม ใส่น้ำมันใหม่เลยนะครับ เรามีตาแมวตรงนี้ให้ดูนะครับ แล้วอีกขวดหนึ่งครับ เพราะต้องใช้ ให้ตาแมวมัน ได้ตรงระดับมันนะครับ นี่ครับตาแมวจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยเราจะมีตาแมวไว้ดู ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆดูนะ จะได้ละอีกนิดนึง เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วครับพอรัดตั้งรถตรงครับ แค่อีกนิดนึงครับ คันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ครับ ลิตรลิตรกับอีกครึ่งหนึ่ง นี่ได้แล้วครับ ยังมีขีดบอกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์รู้เรื่องนะครับเข้าป่าก็จะได้ทดสอบน้ำมันเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ Mx Oil ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ